สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ และลัคนาพฤษภนั่นเองเนาะประจำเดือนสิงหาคม หกสี่ นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่พลังงานกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภนะ ในเดือนนี้พฤษภของเรานะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวขอไพ่พลังงานกันเลยจ้ะ ไพ่พลังงานของพฤษภว่าไงจ๊ะ อืม สี่เหรียญเหรอ สี่เหรียญนะคะ น้องตุ๋ยตัวนี้เห็นไหมเอ่ย ที่ขาของน้องเขานะคะ จะมีเหรียญนะ วางอยู่นะคะ อีกสามเหรียญ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญคือน้องจะเป็นคนกอบเก็บไว้เนาะ หมายถึงช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ รักตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกตัวเองนะ เหมือนคนรอบข้างอะไรในช่วงนี้ทำให้คุณ toxic มาหรือเปล่า คนเลยมีความรู้สึกว่าคุณห่วงตัวนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะยุ่งหรือสุงสิงกับใคร แม้กระทั่งกับคนที่คุณดีลอยู่ด้วย หรือคนรักของคุณนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวเหรอจ๊ะพฤษภจ๋า <laughs> ไม่ค่อยออกจากบ้านนะ หลาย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 ประเด็น แต่ช่วงนี้ถ้าเน้นไปทางเรื่องของความรักนะคะ เขารู้สึกเหมือนเขา กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ กลับมาเซฟหัวใจของตัวเองมากขึ้นนั่นเอง อดีตที่ผ่านมาของชาวพฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณหวนคิดถึงอะไรเก่าๆหรือเปล่า คุณพยายาม move on นะ หรือไม่คุณอาจจะได้พบเจอคนเก่าๆนะคะในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ แต่คุณก็รู้สึกแล้วล่ะว่ามันมีระยะห่างนะคะ กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ คุณไม่มีเหตุอะไรนะคะที่จะต้องกลับไปหาคนรักเก่าๆนะ เพราะปัจจุบันของคุณก็แลดูมั่นคงแข็งแรงดีนะคะ กิฟรู้สึกว่าลึกๆภายในใจของชาวราศีพฤษภหลายๆคนนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอดีตที่ฝังใจนะ อดีตที่เคยคิดว่ามั่นคง อดีตที่เคยคิดว่าโอเค รักครั้งนี้คงจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เราทุ่มเทที่เราเต็มที่กับมันแล้ว แต่ดูเหมือนแล้วนะคะ พฤษภจะเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะ พฤษภลงทุนลงแรงใช่ พฤษภอยากได้ความรักที่ดีนะคะ แต่ดูเหมือนแล้วนะคะ พฤษภเหมือนจะ ทุ่มเทมากไป จนทำให้มันไม่สามารถ balance นะคะ ความรู้สึกพฤษภเลยเจ็บอยู่แบบนี้หรือเปล่า มันมีความรู้สึกของความเจ็บปวด ความสิ้นหวังอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญบ่งบอกหมายถึงรักระยะไกล หรือไม่คุณที่คุณดิวอยู่ด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ แล้วมันมีอารมณ์เหมือนคิดถึงอะไรเก่าๆอะ ลมหวนอะ อืม กิฟเลยรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะทำให้พฤษภ ลังเล แล้วก็ไม่อยากที่จะคิดอะไรในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะมันขึ้นหกดาบ หกดาบหมายถึงการ move นะคะ ตัวเองออกไปนะคะ ไพ่การ move on เนี่ย ไพ่ยิปซีเนี่ยจะขึ้นเลยนะคะ คือหกดาบ พยายาม move แล้ว พยายามไปแล้วเห็นไหมเอ่ย น้องขี่เรือไปแล้วอะ แต่ ดาบก็ปักอยู่บนเรือเนาะ แสดงว่าเอาดาบไปด้วยนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็ตั้งใจจะ move on แปลได้ง่ายๆคือ ไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณไม่สามารถลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น หรือว่าคุณไม่สามารถมองผ่านมองข้ามนะคะ ความรู้สึกที่คุณเสียไปได้เลย กิฟไม่รู้ว่าพฤษภไปเจออะไรมานะ แต่กิฟรู้สึกแค่ว่าพฤษภกำลังจะล็อกดาวน์ตัวเองอะ จะไม่อยากยุ่งสุงสิงอะไรมากเลย ถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาพฤษภก็พร้อมที่จะตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยนะคะ แล้วในเดือนสิงหาคมนี้คุณกับคู่ของคุณนะคะ พฤษภคิดยังไงกับคู่ของคุณบ้างคะ ไหนมาดูความคิดพฤษภหน่อยนะ พฤษภรู้สึกถึงอะไรที่เปลี่ยนไปขึ้นเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบหมายถึงการทำอะไรเนี่ยที่ไม่โปร่งใสลับๆล่อๆนะ อาจจะเป็นการกระทำที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ คุณสัมผัสได้ถึงการกระทำหรืออ่าคำพูดบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปเนาะ อัศวินถือดาบนะคะ แล้วตามมาด้วยสองดาบ โอ้ my goodness เธอดีลกับธาตุลมหรือเปล่า ดาบขึ้นมาสี่ใบเลยนะคะ ธาตุลมประกอบไปด้วยนะคะ ราศีกุม ตุล และก็เมถุนนะ สองดาบ คิงดาบ อัศวินดาบนะคะ กิฟรู้สึกว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณฟาดฟันกันด้วยอารมณ์ แล้วก็คำพูดที่ไม่น่ารักกับคู่ของคุณนะคะ ในช่วงนี้คุณรู้สึกเหมือนคุณเบื่อ คุณเหนื่อยกับการใช้ชีวิตคู่มากๆเลย ปัญหามันเยอะรุงรังเต็มไปหมดเลย คุณก็ไม่รู้ว่าปัญหาเหล่านี้มันเกิดมาจากไหนนักหนา แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งเว้ย คุณจะเข้าใจเลยว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆที่พวกคุณเคยมองข้ามกันไป มันกลับกลายไอ้เล็กๆน้อยๆอ่ะ มันสะสมทุกวัน พอมันสะสมทุกวันปุ๊บ มันก็กลับมาใหญ่ขึ้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ปัญหามันควรเคลียร์เว้ยจริงๆ ปัญหามันควรเคลียร์นะคะ ไม่ใช่ปัญหาควรจะถมอ่ะ แล้วพอถมไปถมมากลับกลายเป็นว่าพฤษภไปจับอะไรได้ไม่รู้เนี่ย พฤษภจับได้ในการเปลี่ยนไปของคนรักนะคะ Wheel of Fortune ความจริงบางอย่างนะคะจะปรากฏ พอปรากฏออกมาปุ๊บเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากล พฤษภเลยแบบ โอเค รู้แล้วไม่ทำอะไร ไม่พูดด้วยนะคะ แล้วก็เก็บปัญหาไว้อยู่อย่างนั้น แต่ถามว่าเลิกไหม ตัดขาดไหม ก็ไม่ขาด ไม่ตัด ไม่ทำอะไรทั้งนั้น แล้วพฤษภจะแสดงออกกับคู่ของเขายังไงบ้างคะ ถ้าเจอเหตุการณ์ที่กิฟกล่าวไปขั้นต้นเมื่อกี้อะนะ อ๋อ นี่ไง ไพ่พลังงานหลักมันเป็นสี่เหรียญไง พฤษภ ถ้าพฤษภไปรับรู้เรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีที่มัน toxic มา พฤษภรักตัวเองเลยไง พัก พฤษภคือพักหัวใจไปเลย คือกลับมาโฟกัสตัวเอง ไม่ยุ่ง ไม่สนใจ ไม่อยากพูดด้วย แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้มันสะบั้นหรือว่าให้มันขาดไปนั่นเอง แล้วพฤษภคิดยังไงกับคู่ของคุณอีกนะคะ คุณก็พยายาม balance เนี่ย คุณก็พยายาม balance ให้เขายังอยู่ในชีวิตทั้งๆที่คุณก็เริ่มรู้สึกเหมือนเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ไหวเต็มที่แล้วเหมือนกัน เนี่ยคุณรู้สึกอะไรถึงความลึกลับบางอย่างคำพูดบางอย่างเหมือนเขาทำให้คุณสงสัยนะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดอะไรที่แบบ เออคุณก็รู้สึกว่ามันแปลกๆอะใช่ช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่แปลกๆและถ้าสมมติว่าอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะคะระยะทางมีผลแน่นอนนะคะขึ้นสองไม้เท้านะจ๊ะและตามมาด้วยแฮงแมนพฤษภไม่ยอมจัดการอะไรเลยนะคะคุณปล่อยให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปตามในแบบที่บางทีมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นน่ะ พอคุณปล่อยปัญหาให้มันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็กลายเป็นความคลาคาซังที่คุณไม่สามารถจัดการได้เฮ้ยพฤษภจ๋า ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ ปัญหามันควรเคลียร์ในเดือนเอ้ยไม่ใช่ในเดือนสิในข้ามคืนไหมกลับกลายเป็นเหมือนแบบปัญหาเนี่ย ยังถูกรั้งไว้อยู่นะคะ คุณรู้สึกอะไรถึงแบบบางทีแค่โกหกเล็กๆน้อยๆคุณก็ไม่ชอบแล้วอะถ้าไม่ใช่เรื่องแบบ มือที่สองมือที่สามอะไรแบบเนี้ยโอ้อันนี้อยากออกจังเลยมาจ้ะ เจ็ดไม้เท้านะคะเป็นไพ่พลังงานหลักนะคะของชาวอ่าคู่ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเจ็ดไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงพลังงานที่ยากลำบากนะคะเขาอาจจะทำตัวให้เข้าถึงยากด้วยนะคะในช่วงนี้โอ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 เคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะอ่านไพ่แล้วเริ่มอินเนาะ <laughs> สับไพ่เริ่มมีอารมณ์เริ่มมีพลังรุนแรงมากขึ้นขากงขาตั้งกล้องนี่เอียงกันไปหมดแล้วนะคะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคู่ของชาวพฤษภลัคนาพฤษภหรือคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มาดูความรู้สึกเขาภายในสี่ใบกันนะคะสี่ถ้วยเออ เริ่มเหนื่อยเริ่มนอยเหมือนกันนะเขารู้สึกว่า คุณก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเหมือนกันโลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณนะแต่ทุกวันนี้ที่เราอยู่ด้วยกันเราก็พยายามอดทนนะปัญหามันก็มีสิบดาบแล้วตามด้วย Lover มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเราสองสามคนหรือเปล่าเอ่ยนะคะชาวราศีพฤษภนะคุณไปเช็คดีๆนะคะอาจจะมีเรื่องราวนะ The Lover เนี่ยบอกบอกหมายถึงบุคคลที่สามชัดเจนนะคะ Lover เติม S นะคะตามภาษาไพ่ยิปซีคือถ้าอ่านในกรณีของคนที่มีคู่นะคะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะจะหมายถึงคนอื่นนะคะจะหมายคนหมายถึงคนที่แบบเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ อืมกิฟคิดว่านะคะ เขาก็อาจจะคิดแหละว่าพฤษภมีคนอื่นหรือพฤษภอาจจะคิดแหละว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกขึ้นมาขึ้นสี่เหรียญอ่ะขึ้นสี่ถ้วยด้วยนะคะสี่ถ้วยหมายถึงไม่รู้จะเอายังไงจะทำยังไงกันดีนะคะกับความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้นะคะเห็นปะอัศวินถือดาบตามมาด้วยคำพูด judgment นะคะมีการรั้งมีการพูดคุยกันไว้นะคะว่าไม่อยากให้เสียกันไป สี่เหรียญไพ่พลังงานหลักของคุณนั่นเองนะคะมาโผล่ในไพ่นะคะเซตของคู่อืม ต่างคนต่างแบบ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลใจตัวเอง แต่ถามว่าอยากเลิกกันไหม ไม่ได้อยากเลิก ไม่ได้อยากหายไปไหน แต่ไปต่อแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ มันเหนื่อย มันต้องมานั่งฟาดฟันกันด้วยอารมณ์ความนิ่ง คืออารมณ์มันไม่นิ่งกันเลยสักวันอะ กิ๊บเลยมีความรู้สึกว่าอะไรเนาะ ชีวิตมัน ชีวิตมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ชีวิตมันไม่ควรยากนะ ชีวิตมันควรปลดปล่อย ควรใช้ชีวิต ไม่ใช่อยู่ดีคือแบบมีความรักแล้วมันเครียดอะ ค่ะ กิ๊บอ่านไพ่กิ๊บรู้สึกถึงพลังงานที่มันแลดูแบบ มันตึงนะคะ ต่างคนต่างก็ไม่อยากสนใจแล้วก็ไม่อยากแคร์กันสักเท่าไหร่เนาะ แต่ถามว่าตัดกันขาดไหม แต่เรามาดูแนวโน้มแปดใบกันดีกว่าว่าพฤษภจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะคะ อัศวินเหรียญ คิงถ้วย Wheel of Fortune มาอีกแล้ว อ้าว สองถ้วย โอเค สามไม้เท้า ตามมาด้วยสี่เหรียญ เดี๋ยวให้ตายเถอะ แม่เจ้า สามดาบ โอเค สิบดาบ โอเค จบไป แน่นิ่ง สนิทมาก คุณรู้สึกว่าโอเค กิฟจะสรุปนะคะ ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะที่อ่านมาคือ outcome เนี่ย มีบางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ นะคะ Wheel of Fortune คือชัดเจน คือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก ชีวิตคู่ของพวกคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คุณอยากจะเดินออกมาแล้วนะ คุณอยากที่จะกลับมารักตัวเอง สี่เหรียญ สี่เหรียญ และตามมาด้วย สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญในสามสำรับมาพร้อมกันไม่ธรรมดานะจ๊ะ บ่งบอกหมายถึงนะคะ สภาวะที่รู้สึกเหมือนแบบเราทำอะไรได้ไม่ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะ สามดาบ สามดาบบ่งบอกหมายถึง รักสามเศร้านะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สามดาบเนี่ย ไอ้รักสามเศร้าเนี่ยอาจจะหมายถึงไม่ใช่คนรักใหม่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าๆนะคะ ที่ยังนะคะ ไม่ขาดกันจริงๆก็ได้ แล้วอยู่ดีๆ คือเหมือนแบบเขากลับมาในช่วงสิงหาคมนี้อะค่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่เราเคยเรื้อรัง ที่เราเคยมีปัญหาอะไรกันแบบนี้ มันเลยเกิดการปะทุครั้งใหญ่ขึ้นนะคะ พฤษภเดือนนี้เป็นอีกเดือนนึงที่คุณค่อนข้างที่จะหัวหมุน หัวเสียกับคู่ของคุณนะคะ หรือไม่นะคะ จะมีการกลับมานะคะ ของคนรักเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันทำให้เกิดเห็นไหม High Priestess แล้วก็เจ็ดดาบนะคะ มันเกิดการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ชอบมาพากลของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ พฤษภก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆนะ ยังไม่จัดการอะไร แต่ถ้าถามว่าแนวโน้มเนาะ ไพ่บอกว่ายังไง พฤษภก็อยากที่จะจบความสัมพันธ์เหมือนกัน เพราะรู้สึกมันก็ไม่อยากสู้ ไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในหลุมพลังงานของคนโสดนะคะ พฤษภคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย หกถ้วย พลังงานของคนเก่าๆหรือเปล่าพฤษภนะคะ ถ้าช่วงนี้ได้เดินทางเนาะไม่ติดโควิดนะคะ ไม่ติดสถานการณ์บ้านเมืองคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่เดินทางด้วยกันนะ อาจจะนัดไปเที่ยวกันในกลุ่มเพื่อนเก่าๆ เพื่อนสนิทของคุณนะคะ ชาวพฤษภนะ คุณมีโอกาสนะคะได้สานสัมพันธ์นะคะ กับคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนะคะ เขาอยู่ดีในช่วงนี้เขาก็แลดูเข้าหาคุณ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ก็ ก็ทำให้พฤษภยังแลดูเหมือนไม่เหงามากนะคะ ในเดือนนี้เนาะ โอเค แล้วคนคนนี้จะยังไงต่อเอ่ย คนคนนี้ก็จะพยายามนะคะ บุกทะลุทะลวงนะคะ เข้ามาทำความรู้จักกับพฤษภนั่นเองนะคะ ก็จะสื่อสารเนาะดีอยู่นะ แต่ก็ตั้งแง่ซะเหลือเกิน ช่วงนี้คุณทำตัวยุ่งๆหรือเปล่าพฤษภไม่ค่อยอยากที่จะสนใจหรือว่าโฟกัสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าคุณสมบูรณ์แบบนะคะ คุณอยู่ด้วยด้วยตัวเองได้นะคะ ถึงอาจจะมีเหงาบ้าง แต่คุณก็ไม่ได้ปล่อยหรือว่าเหงาร้างรานานขนาดนั้นนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างวัฒนธรรมเชื้อชาติภาษาได้ด้วยนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หรือไม่เลเฟอร์ เป็นราศีนะคะ เมถุนนะคะ ลัคนาเมถุนนั่นเองเนาะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่านะคะ ช่วงนี้คุณใช้ชีวิตชิลจังนะ คนโสดชาวราศีพฤษภ คุณไม่ค่อยกังวลนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือว่าคุณไม่ได้กังวลนะคะ กับความรักอะไรมากขนาดนั้น คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ แต่ถามว่าคุณมีคนคุยคนที่แบบ อ่า ทำให้คุณไม่หายเหงาไหม มีนะ เนี่ยขึ้นเก้าถ้วยนะคะ หมายถึงคุณน่ะมีคนเข้าหานะ แต่ว่าคุณก็สามารถคีปความสัมพันธ์ของพวกเขาไว้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ได้ให้ความหวังแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เออ แก้เหงากันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่อยากจะคิดมาก ไม่อยากจะคิดเยอะด้วยนะคะ อาจจะมีบางสถานะเนาะที่สามารถตกลงนะคะกันได้บางบางเรื่องเนาะ คุณก็อาจจะสบายใจเนาะที่จะอยู่ในสถานะแบบนั้นนะคะ เนี่ยจะมีคนเข้าหาคุณจริงๆนะ ทั้งอายุมากกว่าแล้วก็น้อยกว่าด้วยนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะมีพันธะหรือว่าจะมีเปิดใจอะไรให้ใครทั้งนั้นเลย ช่วงนี้กิฟอ่านไพ่นะ คนโสดอะ กิฟรู้สึกเลยอะ พลังงานบอกกิฟว่า หลายๆราศีอะเนาะที่กิฟอ่านมา เขาไม่ค่อยอยากจะมีแฟนกันเลยเนาะ <laughs> หรือมีที่คุณรู้สึกเหมือนแบบคนโสดเขาก็อยู่แบบโสดๆจริงๆนะ คือคนโหยหาก็พอมี แต่ว่าพลังงานในช่วงนี้มันบ่งบอกหมายถึงเฮ้ยมัน มันยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่าปัญหาบางอย่างปัจจัยบางอย่างในช่วงนี้มันยังไม่ได้สามารถที่แบบทำให้คุณอะมีแฟนหรือมีความรักได้แบบ อื้อหือ คืออันนี้แหละคนนี้แหละใช่แหละ ทุกๆอย่างคือมันมีข้อติข้ออะไรอย่างเงี้ยหมดเลยอะแล้วก็มีแผลฝังใจด้วยไม่ใช่แค่ข้อติอย่างเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้น่ารักน่ารักด้วยนะ เดี๋ยวจะไปตอบนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยเนาะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ